คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมหม้อแรงดันถึงระเบิด ที่จริงแล้วนักประดิษฐ์ได้ใช้ความระมัดระวังมากมาย ในการออกแบบหม้อแรงดันเพื่อป้องกันการระเบิด โดยมีวาล์ว3ตัวอยู่เหนือฝาหม้อหุง และวาล์วขนาดใหญ่ตรงกลางเรียกว่าวาล์วลดแรงดัน เมื่อความดันอากาศภายในหม้อหุงถึงค่าที่แน่นอนเมื่อปรุงอาหาร ไอน้ำจะดันวาล์วลดแรงดันขึ้น ซึ่งใช้เพื่อระบายไอน้ำส่วนเกินออกจากหม้อหุง แน่นอนว่าการป้องกันไม่เพียงพอ ดังนั้นนักประดิษฐ์อัจฉริยะจึงออกแบบวาล์วขนาดเล็ก 2 ตัวบนฝาหม้อหุง ซึ่งทำหน้าที่เป็นไอเสียสำรอง เมื่อวาล์วลดแรงดันไม่ทำงาน เมื่อหม้อแรงดันร้อนขึ้น อุณหภูมิและความดันอากาศภายในหม้อหุงจะสูงขึ้น และที่จับบนที่จับฝาจะถูกกดเข้าที่โดยอัตโนมัติ เพื่อให้ได้สถานะการล็อก จึงป้องกันไม่ให้ฝาหลุดออก อย่างไรก็ตาม เนื่องจากการปรุงอาหารสุกอย่างรวดเร็ว หากน้ำในหม้อมากกว่า 3 ใน 4 ของตัวหม้อ ตัวหม้อจะปิดกั้นไอเสียได้ง่ายมาก ไอน้ำในหม้อจะไม่สามารถลดแรงดันได้ เมื่อค่าแรงดันมากกว่า 100 กิโลปาสคาล ฝาหม้อจะปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วจากภาพ จึงทำให้เกิดการระเบิด นอกจากการทำความสะอาดฝาแล้ว แต่ยังรวมไปถึงการทำความสะอาดรูไอเสียในเศษอาหารด้วย หากรูไอเสียถูกปิดกั้น ก็จะทำ